ฤดูร้อน ปีคศหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก พระนิชิเร็นไดโชนินนั่ง อยู่ในกระท่อมกลางเขา มิโนบุ เขียนธรรมนิพนธ์ด้วยหัวใจแห่งความกตัญญู เพื่อถวายแด่อาจารย์ผู้ล่วงลับ พระโดเซนโบ ผู้เคยอบรมท่านในวัยเยาว์ ท่านเขียนไว้ว่า หากความเมตตากรุณาของนิชิเรนกว้างใหญ่ไพศาลอย่างแท้จริง นัมเมียวโฮเร็งเงเคียว จะเผยแผ่ไปตลอดสมัยธรรมปลายหมื่นปีตราบนิจนิรันดร์ และมีพลังบุญกุศลที่เปิดดวงตาที่มืดบอดของทุกสรรพสัตว์ เสียงนั้นมิได้กล่าวเพียงถึงความรักระหว่างอาจารย์กับศิษย์ แต่คือเสียงประกาศของผู้ตั้งมั่นในเมตตากรุณาอันไร้ขอบเขต เสียงของพระพุทธแห่งสมัยธรรมปลาย ดวงตาที่มืดบอดคือหัวใจของผู้ยังไม่รู้แจ้ง ไม่เห็นคุณค่าชีวิตของตนเอง แต่แสงแห่งนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว คือแสงที่เปิดดวงตานั้น ทำให้ผู้คนตื่นขึ้นจากความสิ้นหวัง และพบความจริงว่าพระพุทธะอยู่ในใจของเราเอง พระนิชิเรนไดโชนิน มิได้เพียงเผยแผ่ธรรมะ แต่ยังสละชีวิตเพื่อตัดโซ่ตรวนแห่งความมืดมน เพราะเมตตาของท่าน คือเมตตาที่กว้างใหญ่เทียบฟ้า และลึกเทียบสมุทร หลายร้อยปีต่อมา หญิงคนหนึ่งชื่อชิเอะ โอดาคะ ได้รับแรงบันดาลใจจากคำประกาศของอาจารย์อิเคดะ เธออธิษฐานด้วยจิตใจแห่งการตอบแทนบุญคุณ และสวดมนต์ด้วยความขอบคุณ แม้ต้องเผชิญความทุกข์ยาก ทั้งครอบครัวและความเจ็บป่วยของแม่ เธอก็ไม่ยอมแพ้ จนวันหนึ่ง หัวใจของแม่ก็เปลี่ยนไปพร้อมกับเธอ เพราะเมื่อเราสวดด้วยความกตัญญู ชีวิตจะเปิดดอกไม้แห่งปาฏิหาริย์ เมตตาจะกลายเป็นพลัง และศรัทธาจะกลายเป็นทางออกจากความมืด อาจารย์อิเคดะกล่าวว่า ยุคสมัยยิ่งมืดมนเท่าใด แสงแห่งความหวังจะยิ่งส่องสว่าง และแสงนั้นอยู่ในหัวใจของผู้ที่ยืนหยัดเพื่อผู้อื่นด้วยจิตแห่งความเมตตา ไม่ว่าจะเป็นบุตรที่ตอบแทนแม่ ศิษย์ที่ตอบแทนอาจารย์ หรือผู้ที่ต่อสู้เพื่อช่วยเหลือคนข้างหน้า ล้วนคือการตอบแทนบุญคุณของพระพุทธ นัมเมียวโฮเร็งเงเคียว คือเสียงแห่งการขอบคุณชีวิต เสียงที่เชื่อมอดีต ปัจจุบัน และอนาคตให้กลายเป็นหนึ่งเดียว ตราบใดที่เราสวดด้วยใจแห่งการกตัญญู แสงแห่งเมตตาจะไม่มีวันดับสูญ